ก็สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ นะมุมมองทองวันนี้ผมเข้าออเดอร์สายไปนิดนึงนะครับวันนี้ตื่นสายเลยไม่ได้เปิดดู นะนี้นะ มุมมองทอง สำหรับเช้าวันจันทร์นะครับ ในส่วนของผมเนี่ยผมผมเริ่มมองตรงนี้ครับนะในตอนนี้ แท่ง สามสิบ นาที นะครับ นะแท่ง สามสิบ นาทีเนี่ยผมมองว่า โซนเนี้ย นะครับเป็นเป็นโซนที่มันเป็น แนวต้านละ นะครับนะเป็นโซนที่มันเป็นแนวต้านละงั้นผมก็เลย เข้า sell ไว้ นะครับเพิ่งเปิดได้ไม่กี่นาทีก่อนหน้าทำวิดีโอนะครับพอเปิดมาปุ๊บก็ เข้าออเดอร์ไว้นะครับนะกดกด sell ไว้ ทีนี้ถ้า นะโซนนี้เป็นโซนแนวต้านเนี่ยยังไงก็ต้องปรับตัวลงครับนะปรับตัวลงอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะลงมาปิด gap ได้นะครับแถวแถว อ่า หนึ่งแปดหกห้านะครับนี่ถ้ามองใน แท่ง สามสิบ นาทีนะครับถ้าไปดูในแท่งอื่นแท่ง แท่ง day นะครับถ้าไปมองในมุมมองแท่ง day นะครับแท่ง day เนี่ย จะเห็นว่าโซนนี้ครับ นะเดี๋ยวผมทำเครื่องหมายให้ดูว่า โซนนี้มันเป็นแนวรับเดิมนะครับนะเป็นแนวรับเดิมแล้วก็เปลี่ยนเป็นแนวต้านเห็นไหมครับ นะเปลี่ยนเป็นแนวต้าน นะทองมันขึ้นไปถึง อ่า หนึ่งแปดเก้าสองนะครับหนึ่งแปดเก้าสองเนี่ยแน่นอนว่ามันมัน มันเลยแนวต้านไปนิดนึงอะนะครับนิดเดียวนะครับ นะเป็นกรอบเล็กๆนะครับนะเป็นกรอบเล็กๆถ้าไปมองแท่งใหญ่ โซนนี้มันก็เป็นโซนแนวต้านเหมือนกันเห็นไหมครับ นะที่เขาเรียกว่า อ่า supply ซับน่าน่าจะเป็น supply zone เนาะนะ supply zone งั้นพอพอมันขึ้นไปลักษณะนี้เนี่ย แน่นอนว่า ถ้าเรามองเป็น pattern เราก็จะเห็นเริ่มเห็นเป็น pattern M นะครับ นะเริ่มเห็นเป็น pattern M เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับจะได้เห็นชัด ผมก็จะมองเป็น pattern M ละ นะครับ ก็จะเริ่มปรับตัวลง ถ้าแท่ง day เนี่ยผมมองลงถึง แนวที่ใกล้ที่สุดตอนนี้ก็คือ หนึ่งแปดหนึ่งห้า นะครับมีโอกาสลงไปถึง หนึ่งแปดหนึ่งห้า นะครับหรือว่าถ้าหลุดแนวนี้ ก็สามารถลงได้ถึง อ่า หนึ่งเจ็ดห้าหก นะครับอันนี้คือมองใน ใน ที เอฟ ใหญ่นะผมดูจากอะไรนะครับดูจากพฤติกรรมของทองอ่าทางทางด้านซ้ายนะครับเห็นไหมครับทะลุลงมาปุ๊บ เนี่ยมันมันถึงแม้ว่ามันข้ามไปข้ามมา จุดนี้ มีการทดสอบ นะครับ อ่าผมไล่ให้ดู นะจุดเนี้ยพอมันทะลุลงมาเห็นไหมครับมันมีการทดสอบ นะแล้วมันลงต่อเห็นไหมครับ นะโซนนี้พอทะลุ ลงมาปุ๊บเนี่ยก็ มีการทดสอบเหมือนกัน ปุ๊บนะครับในเรื่องของพฤติกรรมราคาดังนั้นโอกาสที่จะลงถึง หนึ่งเจ็ดห้าหก มีนะครับนะหนึ่งเจ็ดห้าหกมี ตอนนี้วิ่งอยู่แถวแถวหนึ่งแปดเจ็ดห้า นะครับหนึ่งแปดเจ็ดห้าถ้าใคร กำลังมอง นะครับหาจุดที่จะเข้า ออเดอร์หรือว่าเปิด sell ก็ ลองพิจารณาใน time frame เล็กนะครับเพราะว่า time frame time frame เล็กเนี่ยมันก็จะมีแนวย่อยๆอยู่ นะนั่นคือในมุมมองทองสำหรับเช้าวันจันทร์ นะครับเช้าวันจันทร์นะทีนี้ถ้าไปสังเกตทุนเห็นไหมครับ นะจะสังเกตว่าผมจะเป็นคนที่ใช้ทุนไม่เยอะนะครับนะจะเป็นคนที่ใช้ทุนไม่เยอะ นะทุนผมก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าเหรียญ นะครับยี่สิบกว่าเหรียญก็ตกอยู่ประมาณพันกว่าบาท นะครับเวลาเข้าออเดอร์ผมก็จะไม่ค่อย stop loss เท่าไหร่อ่าไม่ค่อยตั้ง stop loss นะครับ นะถือว่าเราใช้พอร์ตเราเป็น stop loss นะครับเปิด ออเดอร์ให้มันมันเหมาะสมกับ กับทุน นะครับหลังจากที่มันเริ่มวิ่งบวก นะครับตอนนี้บวกอยู่ประมาณ อ่า ยี่สิบกว่าเหรียญ นะครับก็ถือว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนละ นะหลังจากที่มันมันเริ่มกำไรเนี่ยเราค่อยไปตั้ง stop loss กันทุนกันกำไรไว้ นะครับแต่ว่าถ้ามันมันลากไปฝั่งตรงกันข้ามนะครับเราก็ stop loss ไปตามตามทุนที่เราลง นะครับเท่านั้นเองครับ นะคอนเซปต์ง่ายๆนะยังไม่ต้องคิดอะไรมากใช้ทุนพยายามใช้ทุนน้อยๆนะครับถ้าได้สัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพอใจในกำไร เราก็ปิด นะครับเราก็ปิดถือว่า มันมันมันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะนั่นคือ นะคอนเซปต์ในการเทรดทองนะครับแต่ว่าถ้ามันวิ่งแท่งหนึ่งยาวๆเนี่ยนะโอกาสที่จะ ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำมันก็มีนะครับวันหนึ่งร้อยเหรียญนะร้อยกว่าเหรียญก็พอได้นะครับหรือว่าอย่างน้อยๆถ้าทุน ทุนยี่สิบแปดนะถึงสามสิบเหรียญเนี่ยเราบวกสักสิบเหรียญนี่ก็ถือว่า อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าพอใจเราก็ปิด นะครับ นะก็จะน่าจะวิ่งอยู่ วันนี้ก็น่าจะวิ่งอยู่กรอบแคบๆนะครับนะกรอบแคบๆราวๆราวๆนี้ นะครับ นะเดี๋ยวผมทำเครื่องหมายให้ดู นะอาจจะวิ่งกรอบแคบประมาณนี้นะครับ นะประมาณนี้อาจจะวิ่งเป็น sideway นะครับนะวิ่งเป็น sideway กรอบแคบอยู่ตรงนี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับอาจจะมีโอกาสถึง หนึ่งแปดหกห้า นะครับถ้ามันสามารถลงมาปิด gap ได้แต่ว่า ถ้ามัน ถ้ามันไม่สามารถลงได้เนี่ยโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไป แถวแถว หนึ่งแปดแปดห้าก็ยังมีอยู่นะครับแต่ตอนนี้ผมตั้ง stop loss ของผมไว้ละ หนึ่งแปดแปดศูนย์นะครับแต่เดี๋ยวอาจถ้ามันกลับตัวขึ้นเนี่ยอาจจะต้องไปปิด stop loss ก่อนนะ อ่ะลองดูนะครับเนี่ยลองลองปรับหน้างานดูเนาะ นะอาจจะ เทรดสั้นอาจจะต้องเฝ้านิดนึงนะครับนะเทรดสั้นอาจจะต้องเฝ้านิดนึง นะ แต่สำหรับคนเทรดยาวที่มีทุนมากพอเนี่ยก็ อาจจะออกล็อตให้มันพอดีนะครับแล้วก็ อย่าง วิเคราะห์ตามมุมมองนะครับถ้าไปดูแท่ง week นะครับนะถ้าไปดูแท่ง week นะผมให้ดูแท่ง week แท่ง week ก็ อืมโอกาสที่จะลงก็มีนะครับ นะโอกาสที่จะลงก็มีเพราะ ทางด้านซ้ายมือเห็นไหมครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันเป็นโซนที่มันเป็นโซน โซนแรงขายละ นะครับ ดังนั้น มีโอกาสปรับตัวลง นะครับมีโอกาสปรับตัวลงผมมองงี้นะ นะพอขึ้นไปปุ๊บ นะโอกาสปรับตัวลงก็มี นะครับ โอเคนะครับสำหรับมุมมองทองเช้านี้ สวัสดีทุกคนครับ